คำว่าประทุษร้ายอยู่ที่หน้า624คือบรรทัดที่2นะ624บรรทัดที่2บทว่าประทุษร้ายสกุลคือ ประจบสกุลด้วยดอกไม้ก็ดีผลไม้ก็ดีแป้งก็ดีดินก็ดีไม้สีฟันก็ดีไม้ไผ่ก็ดี การแพทย์ก็ดีการสื่อสารก็ดี การสื่อสารหมายถึงนำข่าวของโยมไปบอกโยมแต่ถ้านำข่าวของพระไปบอกพระพุทธเจ้าหรือนำข่าวของพระนั้นไปบอกพระเถระโน้นอย่างนี้ไม่ใช่สื่อสารแบบผิด แต่นี่ทำการสื่อสารโดยการบอกข่าวของโยมจากโยมไปหาโยมเข้าใจ เป็นการประทุษร้าย มีความประพฤติเลวทรามก็คือปลูกดอกไม้ไว้เพื่อให้เขาเนี่ยเข้าใจ ปลูกดอกไม้ไว้เพื่อให้เขาปลูกใช้ผู้อื่นปลูกบ้างรดเองบ้างใช้รดเองบ้างน้ำอย่างนี้รดน้ำอะไรอย่างเนี้ยที่เพื่อเขานั้นไม่ได้ แต่ถ้าปลูกเพื่ออารามปลูกเพื่อวัดปลูกเพื่อสงฆ์ปลูกเพื่อดำเนินการภายในวัดได้ แต่ปลูกไว้เพื่อแจกชาวบ้านไม่ได้เมื่อก่อนเราเห็นครูบาอาจารย์ปลูกแจกเราก็ปลูกประมาณ2 ไร่อยู่บนนี้ปลูกยาวไปโน่นเลย แล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยเขามาร่วมกันแล้วก็ปลูกช่วยกันตนเองก็แนะนำวิธีตัดต่อแต่งสารพัดแบบ เพราะได้เรียนมาก็เป็น แล้วก็ให้เขาไปคนละเล็กคนละน้อย ต่อมาก็ได้สั่งว่าที่เราให้ไปนั้นไม่เหมาะแก่การที่จะกินข้าวบ้านนี้เรียกชาวบ้านประชุมหรือชาวบ้านนัดประชุมที่ไหนก็ตามเราจะไปที่นั่น เมื่อเขาพร้อมกันที่นี่เขาแห่กันมาที่นี่ก็มาประชุมกันที่นี่แจ้งเขาว่าเราไม่ควรกินข้าวของพวกเจ้าต่อไป เมื่อเขาถามว่าเอาทำไมเราทำผิดต่อพวกเจ้าแล้วถ้าพวกเรานิมนต์ให้ท่านอยู่ล่ะถ้านิมนต์อยู่ได้แต่ถ้าไม่นิมนต์เราต้องเพ่น คืออยู่ไม่ได้ไง ในนี้ก็บอกว่าถ้าเขาไม่นิมนต์ให้รับไม่นิมนต์ให้บิณฑบาตไม่นิมนต์ให้อยู่นี่อยู่ก็ไม่ได้รับอาหารจากเขาไม่ได้เลยเข้าใจถึงขั้นบอกว่าแม้เจ้าเป็นพระขีณาสพแล้วก็ไม่ควรรับบอกไว้อย่างนั้นเลยนะ ในหน้า651ของ อาบัติสังฆาทิเศษเล่ม3 6หน้า651ไม่ควรอยู่ในวัดนั้นอยู่บรรทัดที่10ไม่ควรอยู่วัดที่ตนเคยอยู่ หรือในบ้านที่ตนเคยทำสกุลให้เสียหายแล้วคือ ทำประทุษร้ายสกุลไว้แล้ว เมื่อจะอยู่ในวัดนั้นถ้ายังจะอยู่ สมมติว่าอยู่ที่นี่ ก็ไม่ควรไปบิณฑบาตในบ้านนั้น เข้าใจไหมไม่พึงเที่ยวบิณฑบาตในบ้านใกล้เคียงแม้จะอยู่ในวัดใกล้เคียงก็ไม่ควรเที่ยวบิณฑบาตในบ้านที่ตนเคยทำอันนี้ถ้าย้ายออกจากนี้ไปอยู่วัดไหนก็ตามใกล้ๆนี้อย่ามาบิณฑบาตบ้านนี้ คือเอาง่ายๆเลยถ้าภิกษุเคยให้ของผู้ใด อย่าไปรับบิณฑบาตจากผู้นั้นอีกเพราะทำลายเขาไว้แล้วเข้าใจ พระนี่ไปแจกของโดยที่พระทั้งหมดไม่ประชุมกันแล้วตั้งองค์หนึ่งให้แจกเข้าใจ องค์ที่ถูกตั้งให้แจกนั้นแจกได้ เข้าใจ ใครเข้าใจไหม คือเอาพระมาประชุมกันปั๊บ สมมติว่าตั้งเราให้แจก เราแจกได้องค์อื่นแจกไม่ได้ ถ้าไม่ได้ตั้งว่าของวัดมีเยอะเห็นว่าเยอะแจกเลยโดยไม่ได้ตั้งต้องอาบัติทุกกฎทุกอันแจกเข้าใจ เข้าใจ ทีนี้มาประชุมกันเมื่อเช้า ที่นี่กินด้วยคุยด้วย พระท่านฉันเสร็จท่านก็อยู่คุย เราไม่ได้ต้องอาบัติตัวที่เป็นประทุษร้าย เพราะ ไม่เคยได้ยินคำไหนจากเราที่ว่ากูให้ของมึงแล้วมึงศรัทธากูนะเชื่อกูนะดำเนินการตามที่ ยังไงก็ตามให้เชื่อกูตลอดไปผู้เดียว ใครเคยได้ยินไหม มีตั้งแต่ว่าไปพากันไปตายไหนก็ไปเคยได้ยินไหมคำนี้ ฉะนั้นเราไม่อยู่ในข้อที่ว่าประจบคฤหัสถ์ แต่ของที่แจกนั้น ต้องอาบัติทุกกฎตัวอื่นไม่ใช่ตัวประจบคฤหัสถ์ เข้าใจไหม แต่อยู่ในข้อเดียวกันกับประจบคฤหัสถ์แต่ไม่ใช่อาการประจบคฤหัสถ์เป็นต้องอาบัติทุกกฎซึ่งเป็นทุกกฎตัวที่ไม่ได้รับสมมุติแล้วแจกเข้าใจ เมื่อเช้าพูดว่าเป็นประจบคฤหัสถ์ก็ไม่ใช่พูดมาเมื่อวานซืนว่าเป็นประจบคฤหัสถ์ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ประจบคฤหัสถ์ แต่ถ้าผู้ใดเอาให้หมายใจให้เขาศรัทธาหมายใจให้เขาเข้าวัดแจกสิ่งของเพื่อให้คนมาวัด อันนั้นเป็นประจบคฤหัสถ์ แต่อันนี้แจกสิ่งของก็ตามไม่หมายใจให้ใครมา ให้แล้วแล้วไปเรียนพระไตรปิฎกเรียนอยู่บ้านเข้าใจไปเลยทำดับไปเลยที่บ้านโดยไม่ยุ่งกับพระนั่นแจ๋วที่สุดมายุ่งนี้ยังน่าเบื่ออยู่ ฉะนั้นเราจะไม่แจกของผู้ใด ต่อไป จะไม่ให้ของผู้ใดต่อไปถ้าไม่ได้รับอนุมัติและประชุมกันเรียบร้อยก่อน การจะประชุมกันเรียบร้อยทีนี้โยมประชุมกันเสร็จต้องมาประชุมกับพระพระประชุมกันเสร็จแยกพระกับโยมอยู่คนละส่วนแล้วพระจัดการเป็นการสงฆ์ประกาศให้ภิกษุองค์หนึ่งเป็นผู้จัดการเรื่องนี้ จึงได้ ไม่ประกาศทำไปไม่ได้เข้าใจ
ในอย่างที่อื่นพระอยู่องค์เดียวเลยครับ
เอาพระอยู่องค์เดียวก็ตัดสินองค์เดียวไปเลยอ่านพระธรรมวินัยก่อนไง
ครับ
ถ้ามี2องค์ให้คุยกัน2องค์ถ้ามี3องค์ให้คุยกัน3องค์ถ้ามี4องค์ให้คุยกัน4องค์คือถ้ามีพระ100องค์ต้องมาทั้งหมด100องค์ มี1,000องค์ในสำนักแม้ป่วยอยู่ก็ตามต้องไปถามว่าจะจัดการเรื่องนี้จะให้จัดการไหม พระที่ป่วยมาไม่ได้ต้องบอกว่าจัดการได้ ถ้าพระที่ป่วยบอกว่าไม่ต้องรอผมก่อนต้องรอเป็นปีก็รอเข้าใจ การสงฆ์เป็นอย่างนั้น เป็นไง ย่ามยึงไหมย่ามยึงไหม มันลึกยึงไหม แต่ในข้อที่บอกว่าประทุษร้ายสกุลนั้น ไม่ใช่ ประทุษร้ายสกุลการประทุษร้ายสกุลคือเราจะต้องหมายใจให้คนมาเข้าใจ หมายใจให้คนมาเคารพเจ้าของเนี่ย เข้าใจ แต่เท่าที่เป็นมาใช่ไหม
ไม่ใช่
เมื่อไม่ใช่ต้องอาบัติตัวหนึ่งซึ่งไม่ใช่ตัวประทุษร้าย แต่เป็นตัวแจกของโดยไม่รับอนุมัติเข้าใจ และเป็นแจกของโดยที่ตนไม่ใช่หน้าที่หน้าที่คือเหลือจากตนก็ลงสู่คนวัดไป คนวัดเขาจะจัดการไม่ควรไปแย่งหน้าที่ของคนวัดเข้าใจ เป็นงานที่เขาจะต้องทำการกุศลเขาถ้าพระไปทำพระต้องอาบัติทุกกฎทุกอาการ ก็ไม่ควรเลี้ยงดูพระองค์นั้นเหมือนเดิมเข้าใจ ถ้าเราทำก็ไม่ควรเลี้ยงดูเราเข้าใจ แต่ในข้อนี้ถ้าหากผู้ใดบอกว่า ท่านไม่เกี่ยวกับข้อวัดข้อนี้ เราให้เนี่ยเพื่อรู้ว่าเพราะรู้ว่าท่าน มันดีกว่าต้องอาบัติอันนี้อยู่แล้ว ได้ให้ได้ แต่ถ้าประทุษร้าย คือถ้าประทุษร้ายเรียกคนเข้ามาหาตนให้เคารพตนให้เชื่อฟังตนหรือเชื่อฟังในพระที่คณะตนควบคุมอยู่ให้เชื่ออย่างนี้อันนี้เป็นประทุษร้าย แม้จะคิดว่าท่านมีคุณงามความดีถึงขั้นหลุดพ้นก็ตามเลี้ยงไม่ได้ข้อนี้เข้าใจ เข้าใจไหมข้อนี้เข้มกว่าเข้าใจข้อประทุษร้ายสกุลนี้เข้มกว่าเข้าใจ แต่ข้อต้องอาบัติตัวอื่นระลึกถึงคุณอันแจ๋วกว่าที่ต้องอาบัตินั้นเข้าใจเช่นเป็นพระโสดาสกทาคาอนาคาระลึกถึงคุณอันนั้นของท่านให้ในอำนาจแห่งสงฆ์อันนั้นเข้าใจ ได้บุญ แต่ถ้าแม้พระอรหันต์ก็ตามประทุษร้ายสกุลแล้วยังขืนเลี้ยงดูอยู่ภิกษุนั้นต้องอาบัติผู้ให้ก็เป็นอันตรายเข้าใจไหม ข้อนี้ตัดไว้ชัดเวลาลึกถึงคุณไม่ได้เลยเข้าใจ ในข้อประจบคฤหัสถ์เนี่ยคือดึงคฤหัสถ์เข้าหาตัวนี่นะ เข้าใจ คือตอนดึงคฤหัสถ์เข้าหาตัวนี่เป็นปุถุชนเข้าใจ แต่บำเพ็ญไปจนหลุดพ้นเนี่ย เป็นอรหันต์แล้ว คนคนนั้นจะไปบอกว่าโอ้ท่านหลุดพ้นแล้วไม่เป็นไรหรอกอันข้อเก่านั้นไม่เป็นไรไม่ได้ ไม่ได้ท่านต้องเลิกเลยเข้าใจ เลิกทำการอันนั้นเลย แล้วประกาศตัวว่าเลิกทำการอันนั้น โยมจึงมีสิทธิ์เลี้ยงพระองค์นั้นโดยถูกต้องได้ ถ้าไม่ประกาศตัวว่าเลิกทำไม่แก้ไขโยมไม่มีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงพระองค์นั้นอีกต่อไป เข้าใจไหมงงไหม ฮะใครงงยกมือขึ้น ไม่งงก็เลิก มีอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวถ้าพูดถึงว่าถ้าฝืนถ้าไม่ได้แก้ไขอย่างนี้ก็จะ โยมนี่ก็จะเป็นบาปไป หรือยังไงครับเพราะ
เอาแค่พระต้องอาบัติทุกกฎสมมุติว่าพระเดินไป <coughs> เห็นอะไรภายในวัดเห็นผลไม้ร่วงหล่นอยู่เช่น มะม่วงอะไรก็ตามในวัดร่วงหล่นอยู่ แทนที่จะบอกว่าโอ้นั่นมะม่วงไม่บอกคือไปหยิบมะม่วงมานี่มะม่วงเอากิน ต้องอาบัติทุกกฎแล้วเข้าใจ ถ้าพระนั้นถูกเตือนแล้วไม่เลิกพระนั้น พวกโยมไม่ควรถวายของเลยเข้าใจ
ถ้าเป็นของส่วนตัวนี่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ถ้าของส่วนตัวไม่เป็นไรไงก็บอกว่าของส่วนตัวไม่เป็นไร ถ้าเขาถวายส่วนตัวก็ไม่เป็นไร แต่ทีนี้ถ้าให้เขาถวายส่วนตัวอานิสงส์เขาได้แค่ส่วนตัวทีนี้ ควรจะสอนโยมให้ถวายสงฆ์หรือถวายส่วนตัว
ถวายสงฆ์นะครับ
เมื่อสอนเขาให้ถวายสงฆ์ทีนี้เมื่อแจกกันแล้วส่วนที่ตนหยิบมาว่าจะกินว่าจะบริโภคหากผู้ใดมาขอก็ให้เขาได้หรือถ้าเขาไม่ขอตนเองคิดว่าโอ๊ยกูกินอันนี้อันนี้ก็พอคิดเดินมาเรื่อยอุ้ยกูน้ำหนักยังมากอยู่กูน่าไม่กินอันนี้อันนี้เอาแจกก็ได้ แต่เป็นส่วนตัว แต่รู้ว่ากูจะต้องเอาไปเยอะๆให้มันเป็นส่วนตัวแล้วแจกไม่ได้ถือว่าโลภของสงฆ์เข้าใจ ขึ้นอยู่กับอาการและเจตนา และขึ้นอยู่กับอาการโดยตรงโดยไม่เจตนามีสองอัน แต่อาบัติต้องระดับเดียวกันคืออาบัติทุกกฎเหมือนกัน มีโทษเป็นล้านล้านปีเหมือนกัน เข้าใจไหม แต่พระมาเช็คดูเมื่อกี้ว่าหลวงพ่อไม่ได้เป็นผู้ประทุษร้ายสกุลหรอกเพราะไม่ได้เรียกใครมาศรัทธาตนเคารพตน มีแต่สอนให้แล้วก็ไล่หนีไล่หนีใครจะไปล้มไปตายที่ไหนก็ได้ยินแต่พูดอย่างนี้ไปกันอย่ามายุ่งกับเราได้ยินพูดอย่างนี้ฉะนั้นไม่ใช่ประจบคฤหัสถ์แต่ต้องอาบัติตัวที่แจกโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็เท่านั้นเองแต่ถ้าไม่แก้ไข หากยังเป็นผู้ทำการศึกษาเราเรียนตามหลักธรรมวินัยอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะรับสิ่งของชาวบ้านได้ ถ้าไม่แก้ไข แม้แต่เป็นพระอรหันต์แล้วถ้าไม่แก้ไข ยังขัดขืนอยู่ดื้ออยู่ว่าไม่แก้ไม่แก้ก็ไม่ควรที่จะรับสิ่งของจากประชาชน แต่ทีนี้เราไม่ไปคิดอย่างนั้นข้อไหนผิดเช็คมาปั๊บเห็นปั๊บแก้ทันที ก็ควรรับได้แต่ว่าถ้าเป็นประทุษร้ายสกุลรับไม่ได้ถ้าโยมไม่มาประกาศก่อนว่าขอให้ท่านรับเถอะเพราะอันผิดนั้นไม่ถือของท่าน เพราะท่านเลิกแล้วท่านไม่มีตัวนั้นแล้ว รับได้แต่ข้อประทุษร้ายไม่เป็นเช็คแล้วเมื่อเช้า ไม่เป็น ผู้ที่เป็นประทุษร้ายคือทำอะไรก็ตามเจ้าของให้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 เพื่อให้เขามาศรัทธาตนเข้าใจ ทำประจบประแจงรู้จักไหมประจบ ประจบนะประจบนะ เดินเข้าไปพูดอ่อนพูดหวานพูดนุ่มนวลสลวนสวนเสเฮฮาพูดสนุกสนานพูดให้ชาวบ้านติดอกติดใจในคำพูดแต่คำพูดของอาตมาทำให้ชาวบ้านติดอกติดใจไหม มีแต่จะเบื่อกันนะเนี่ยมันบอก แม่นบอก มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นข้อประจบคฤหัสถ์ ก็เลยตกไปไม่ใช่แต่ยังต้องอาบัติอื่นอยู่เพราะไปแจกเข้าใจ บอกเขาเอาน้ำบอกเขาเอาอะไร บางทีเขาไม่กล้าเอาก็บอกว่าเอาไปสิจัดให้อย่างเงี้ย สปอร์ตไง คือมันเยอะไง จะเยอะจนล้นวัดก็ตามต้องประชุมสมมุติองค์ใดองค์หนึ่งให้แจก แต่ถ้ามีโยมไม่ควรสมมุติพระ ควรมอบหน้าที่ไปให้ไวยาวัจกรเข้าใจ ถ้ามีโยมผู้ทำงานได้อยู่ยังขืนสมมุติพระขึ้นมาแจก ก็เป็นการหักกุศลของโยมไปเข้าใจยัง แต่ถ้าผู้ใดที่เป็นภิกษุ แจกสิ่งของแล้วเพื่อให้เขาหาสิ่งหาของหาเงินมาถวายอันนั้นร้ายกว่าที่เรียกว่าประทุษร้ายนะเข้าใจ เรียกว่าตีนแดกลงนรกเลยว่างั้นเถอะ ไม่ใช่ประทุษร้ายธรรมดาไม่ใช่เปิดประตูให้เฉยๆคือยันเขาลงนรกโครมโครมไปเลยนะเข้าใจ คือจะไม่มีทางรอด ยากที่จะรอดได้ ไม่แก้ไขคือไปอย่างเดียวแก้ไขก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เมื่อก่อนก็อ่านไปเจอคำว่าภิกษุควรเป็นผู้เสียสละใช่ไหมล่ะ มึงแหละทีนี้กูแจกแม่งดักแดกเลยทีนี้ แจกแล้วล่ะ โอ้ยแจกไปแจกมาตายเลย ซวยเลย บางอันเขาถวายส่วนตัวแจกได้ บางอันเขาถวายเป็นของสงฆ์ทีนี้ บอกพระนะเจอองค์ใดองค์หนึ่งก็บอกเอ้ยกูจะแจกของนะจัดของออกมาให้หน่อย พระก็จัดของให้โดยไม่ตั้งให้ลูกพี่แจกนะไม่ได้ตั้งแต่ขนออกมาให้เลยเข้าใจ ไม่ได้ประกาศไม่ได้มีการตั้งจึงไม่ได้เข้าใจ ถือเป็ดเสร็จเด็ดขาดผู้เดียวไม่ได้เป็นอย่างนั้น ทีนี้มาเช็คดู เราแจกของชาวบ้าน เพื่อให้ชาวบ้านอยู่ง่ายกินง่าย แล้วเพื่อให้เรียนพระไตรปิฎกเพื่อให้ศึกษาธรรม แต่ไม่ต้องมายุ่งกับกู คำว่าไม่ต้องมายุ่งกับกูของหลวงพ่อมันตัดไปแล้วตรงนี้เพราะไม่ได้ดึงคนให้มาเคารพตน พระก็ประชุมกันแล้วก็แจ้งข้อความว่าไม่ใช่ประทุษร้ายเพราะไม่ได้ประจบใคร เข้าใจ เลยไม่ได้เป็นประทุษร้ายตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้อาตมาบอกว่าคนน่ะไม่ควรมาวัดบ่อย คนแต่ละคนควรเรียนควรอ่านควรศึกษาหรือได้มาได้ยินได้ฟังแล้วก็จำเอาไปใคร่ครวญอยู่ที่บ้าน เอาจนงงแสนสาหัสแล้วจึงมา ถ้าจะมาทำบุญก็ตั้งใจมาทำมาทำเป็นการทำบุญโดยตรงเข้าใจ ใครก็ตามไม่ต้องมาศรัทธาอาตมาหรอก ให้ศรัทธาศาสนา ให้เชื่อมั่นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า พาให้เรารอดได้ อย่ามาเชื่ออาตมานะ อาตมามีทั้งผิดทั้งผิดทั้งถูกแต่ละวัน เดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวอันนี้ก็แก้ๆอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็โอ้ผิดอีกแล้วอยู่นั่นแหละอยู่กับเด็กก็เดี๋ยวโอ้ผิดอีกแล้วว้ยอยู่นั่นแหละ สติมันไม่ใช่สติครบรอบครอบบริบูรณ์ทุกทิศทาง สติบริบูรณ์ด้านเดียวที่พุ่งทำงานเท่านั้น ไม่ใช่สติรอบด้านเหมือนพระพุทธเจ้า ใครเชื่อไหมว่าเราเป็นอย่างนี้จริง หรือโอ้ยท่านพูดไปอย่างนั้นแหละท่านรอบด้านอยู่แล้วรอบด้านบ้าอะไรหันไปทางนี้ข้างหลังไม่เห็นเลยแต่พระพุทธเจ้าท่านรู้ข้างหลังด้วยเห็นข้างหลังด้วยไงแม้หน้าท่านหันไปทางนั้นก็ตามเข้าใจ มันต่างกันเข้าใจใครเชื่อไหม เชื่อไม่เชื่อไม่เกี่ยวนะพูดให้ฟังเป็นอย่างว่าจริง ฉะนั้นต้องระมัดระวังมาก ก็จึงบอกให้พากันค้น แล้วก็เจอเรื่องก็นำเรื่องมาเตือน ได้พิจารณาปรึกษาหารือประชุมกัน ได้แก้ไข การแก้ไขไปเรื่อยเป็นประเพณีของอริยะ เมื่อรู้ผิดแก้ไขไปแต่ไม่มีผิดก็คุมแก้ไขอันนี้เป็นประเพณีของบ้าอีกแล้วเข้าใจ แต่ถ้ารู้ว่าผิดไม่แก้เป็นประเพณีของพวกมิจฉาทิฏฐิพวกบ้า ถ้ารู้ว่าผิดแก้ไขเป็นอริยะประเพณีเป็นประเพณีของคนผู้ประเสริฐ เข้าใจ